สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของอัตราค่าธรรมเนียมการจอดรถภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันค่ะ มาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ตามที่เทศบัญญัติเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม เรื่องการจัดระเบียบการจอดรถ ภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2565 ได้กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมจอดรถไว้ดังนี้ 1. รถจักรยานยนต์ ชั่วโมงแรกค่าจอด 5 บาท ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 2 เป็นต้นไป ชั่วโมงละ 10 บาท 2. รถยนต์ขนาดไม่เกิน 4 ล้อ ชั่วโมงแรกค่าจอด 10 บาท ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 2 เป็นต้นไป ชั่วโมงละ 20 บาท 3. รถยนต์ขนาด 6 ล้อ ชั่วโมงแรกค่าจอด 30 บาท ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 2 เป็นต้นไป ชั่วโมงละ 50 บาท 4. รถยนต์ขนาดตั้งแต่ 6 ล้อขึ้นไป ชั่วโมงแรกค่าจอด 50 บาท ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 2 เป็นต้นไป ชั่วโมงละ 80 บาท และ 5. ยานพาหนะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการเกษตรกรรม คิดตามจำนวนล้อ เศษของชั่วโมงคิดเป็น 1 ชั่วโมงนะคะ หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองคลังเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ในวันและเวลาราชการได้เลยนะคะ 034-766-416 ต่อ 143 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ